อ้าวทำทางใหม่อีกแล้วครับ ลอกออกพี่น้องลอกออก ฝนตกแรงครับเมื่อคืนนี้ รอดู นี่แหละพี่น้อง ตรงนั้นต่ำแต่ว่าแน่นพี่น้องถึงหินแล้ว มีแต่ทางขึ้นอยู่ครับวิ่งไม่ได้ เรามารอลุ้นกันครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วจะออกได้หรือไม่ครับ จะผ่านได้หรือไม่ครับ เบาๆมาแล้วครับ เหยียบแล้วพี่น้อง เหยียบเต็มที่แล้วพี่น้องอึ๊บ เหยียบแล้วพุ่งแล้วโอ้ ขาหน้าดุดมาเลยครับดุดหินมาแล้ว นิดนึงครับพี่น้องนิดนึง โยกไหม โอ้ ส่วนมากน่วมด้านซ้ายครับพี่น้องนี่ คันที่สามพี่น้องจะออกได้หรือไม่ พุ่งมาแล้วพี่น้องพุ่งมาแล้ว อึ๊บนิดนึงนิดนึง ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมนิดนึงพี่น้องนิดนึง โอ้ได้พี่น้องโอ้ผ่าน เนี่ยจังหวะมัน จะพุ่งแรงก็จะลงให้นาพี่น้อง ได้ได้ได้ โอ้ว่าคันนี้ผ่าน เกือบ อ้าว คันที่สี่ รอชมตอนออกมาพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เข้าไปแล้วตอนออกมาครับ โอ้ คานหน้าดุดมาเลย อึบ เยียบ เยียบ โอ้ลื่นเลยพี่น้อง ก็แรงพี่น้องลื่นเลย อือ อึบโอ้ ถอยถอยถอยก่อนพี่น้องถอยก่อน โอ้แรงอ่ะ ปั่นเลยดินนะ เย็บ เย็บ นิดเดียวพี่น้องนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้ โอ้เห็นไหมครับจังหวะมันพุ่งพอดีเลี้ยวพอดีพี่น้อง ดูรอยดิได้แล้วพี่น้องเริ่มแห้งแล้ว เริ่มแข็งแล้ว